อ่ะ ข้อนี้นะครับก่อนอื่น เรามารู้ก่อนว่าเขาต้องการอะไรนี่สิ่งที่เขาต้องการก็คือ ความเร็วเสียงในอากาศขณะนั้น ไม่อ่านโจทย์ก่อนอ่านนี่ก่อนเลย หาก่อนเขาถามว่าความเร็วก็คือ v เท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะ v เท่ากับเท่าไหร่ทีนี้ ความเร็วเสียงในอากาศ สมการที่เรารู้กันดีคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วก็คือสมการว่า v เท่ากับ f แลมดาความถี่คูณความยาวคลื่น ค่อยความถี่ไหมนี่ ความถี่ของส้อมเสียงมีค่า 425 เฮิรตซ์แสดงว่าเรามี f เท่ากับ 425 เฮิรตซ์ มี f แล้ว ขาดแค่ อะไร แลมดาขาดแค่แลมดานี้ หาแลมดาได้ไหมอ่านจากโจทย์ดู เมื่อเคาะแล้ว นำไปวางหน้าท่อปลายปิดนะที่มีความยาว 20 เซนติเมตรเกิดเสียงดังครั้งแรก คำว่าเสียงดังครั้งแรกแสดงว่าในท่อหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยววาดท่อแป๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ คลื่นนิ่งข้างในท่อเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ดังครั้งแรกนะหน้าตาเป็นแบบ นี้ อันนี้กี่แลมดา อันนี้กี่แลมดา1/4แลมดา อ่ะ เขาบอกว่า ท่อปลายปิดมีความยาว 20 เซนติเมตรแสดงว่า 1/4แลมดาเนี่ย เท่ากับ 20 เซนติเมตร พอเกิดดังครั้งแรกมันย้ายข้างหน่อยแลมดาเท่ากับ ย้าย 4 จากหารไปคูณ 4 พอแลมดาเราเท่ากับ4คูณ20เท่ากับ 80 เซนติเมตร เปลี่ยนเป็นเมตร ก็ได้เป็น 0.8 เมตร ที่เรามีครบยัง ในการที่เราจะหาความเร็วเสียงในอากาศเนี่ย เรามีความถี่ยังมีแล้วเรามีแลมดายัง มีแล้ว 0.8 เมตร อันก็คูณเลย v เท่ากับ f แลมดา f เรา 425 เฮิรตซ์ คูณกับแลมดากี่เมตร 0.8 เมตร แล้วเท่าไหร่ v เท่ากับ 425 คูณ 0.8 อ่ะไม่ใช่เครื่องเลข8คูณ4 3,200 บวก 20 400คูณ8 20คูณ8ได้เป็น160 5คูณ8ได้เป็น40อันนี้200เพราะได้เป็น 3,400 เราไม่ได้คูณจุดก็คูณ10กำลังลบ1เพราะนั้นความเร็วเสียงในอากาศเท่ากับลบ1นะเลื่อนจุดมาตัวหนึ่ง340 เมตรต่อวินาทีเสร็จข้อนี้